สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตุสาหน่วยนะครับ มิงกลาบาเซีย มิงกลาบาเซียมา
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူဇာနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ สิบเอ็ด นะครับนำเสนอเรื่องครอบครัวตอนที่ 3 ครับ
คำว่าครอบครัวภาษาเมียนมาพูดว่ามิตาซุมิตาซุนะคะ
ก่อนที่จะเข้ากับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ญาติพี่น้องหรือวงศาคณาญาติ
ဆွေမျိုးဆွေမျိုး
ลูกพี่ลูกน้อง หมายถึงลูกของลุง ป้า น้า อา
မောင်နှမတဝန်းကွဲမောင်နှမတဝန်းကွဲ
คำลักษณะนามนับบุคคล
ရောက်ရောက်
ฝ่ายพ่อ
အဖေဘက်အဖေဘက်
พี่ชาย
အကိုအကိုအကို
พี่สาว
အမအမ
ฝ่ายแม่
အမေဘက်အမေဘက်
พี่น้องของตัวเองจากพ่อแม่เดียวกัน หรือพี่น้องท้องเดียวกัน พี่น้องท้องเดียวกัน
ကိုသားချင်းကိုသားချင်း
แต่งงาน
လက်ထပ်လက်ထပ်
เสร็จหรือเรียบร้อย
ပြီးပြီး
พี่ชายแท้ๆ
ရင်
พี่สาวแท้ๆ
အမအရင်အမအရင်
ได้แต่งงานหรือมีครอบครัว
အိမ်ထောင်ကျအိမ်ထောင်ကျ
หลานชายของลุง ป้า น้า อา
တူတူ
หลานสาวของลุง ป้า น้า อา
တူမတူမ
อาหรือน้าผู้หญิง
ဒေါ်လေးဒေါ်လေး
มีการถูกเรียก
အခေါ်ခံရအခေါ်ခံရ
ปู่ย่า ตายาย
အဖိုးအဖွားအဖိုးအဖွား
ลูกชาย ลูกสาว ลูกชาย ลูกสาว หรือลูกๆ
သားသမီး သားသမီး
หลานของปู่ ย่า ตา ยาย
မြေး မြေး
เหลน
မြေး
เหลน
မြစ် မြစ်
อย่างเต็มที่หรืออย่างครบถ้วน
စုံစုံလင်လင် စုံစုံလင်လင်
ญาติพี่น้องทั้งหมดหรือทั้งวงตระกูล
လုံး
สุขภาพดีหรือแข็งแรง
ကျန်းမာ ကျန်းမာ
อายุยืน
အသက်ရှည် အသက်ရှည်
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ ဆွေမျိုးမောင်နှမတဝမ်းကွဲဘယ်နှယောက်ရှိပါသလဲခင်ဗျ
အဖေဘက်မှာ အကိုတဝမ်းကွဲငါးယောက်နဲ့ အမတဝမ်းကွဲခြောက်ယောက်ရှိပါတယ်ရှင့်
အမေဘက်မှာကောမောင်နှမတဝမ်းကွဲရှိသေးလား
ဟုတ်ကဲ့ အမေဘက်မှာတော့မှာတော့ အကိုတဝမ်းကွဲတယောက်နဲ့ အမတဝမ်းကွဲနှစ်ယောက်ပဲရှိပါတယ်
ကိုယ့်သားချင်းထဲကလက်ထပ်ပြီးတဲ့သူကောရှိလား
ဟုတ်ကဲ့ အကိုအရင်းကော အမအရင်းကော အိမ်ထောင်ကျပြီးပါပြီ
ဒါ
အိမ်ထောင်ကျပြီးပါပြီ
ဒါဆိုရင်တူတူမရပြီလား
ဟုတ်ကဲ့ တူနှစ်ယောက် တူမတစ်ယောက်ရပြီးလို့ ဒေါ်လေးလို့အခေါ်ခံနေရပြီ
ဒါဆိုရင်အဖိုးအဖွားတွေကသားသမီးမြေးပေါ့
တဆွေမျိုးလုံးလဲကျန်းမာအသက်ရှည်ကြတယ်
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
ဆွေမျိုးမောင်နှမတဝမ်းကွဲဘယ်နှစ်ယောက်ရှိပါသလဲခင်ဗျ
ญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องมีกี่คนครับ กี่คนครับ
အဖေဘက်မှာ အကိုတဝမ်းကွဲငါးယောက်နဲ့ အမတဝမ်းကွဲခြောက်ယောက်ရှိပါတယ်ရှင့်
ทางฝั่งคุณพ่อมีลูกพี่ลูกน้องเป็นพี่ชายห้าคนกับพี่สาวหกคนค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
အမေဘက်ကော မောင်နှမတဝမ်းကွဲရှိသေးလား
ทางฝั่งคุณแม่ล่ะ มีลูกพี่ลูกน้องด้วยไหม
ဟုတ်ကဲ့ အမေဘက်မှာတော့ အကိုတဝမ်းကွဲတယောက်နဲ့ အမတဝမ်းကွဲနှစ်ယောက်ပဲရှိပါတယ်
ค่ะ ทางฝั่งคุณแม่นั้นมีลูกพี่เป็นพี่ชายหนึ่งคนกับพี่สาวสองคนเท่านั้น
ကိုယ့်သားချင်းထဲကလက်ထပ်ပြီးတဲ့သူကောရှိလား
ในกลุ่มพี่น้องท้องเดียวกัน มีคนที่แต่งงานแล้วหรือเปล่า
ဟုတ်ကဲ့အကိုအရင်းကောအမအရင်းကောအိမ်ထောင်အမအရင်းကောအိမ်ထောင်ကျပြီးပါပြီ
ค่ะ ทั้งพี่ชายแท้ๆ กับพี่สาวแท้ๆ มีครอบครัวแล้ว
ဒါဆိုရင်တူတူမရပြီလား
ถ้าอย่างนี้มีหลานแล้วหรือยัง
ဟုတ်ကဲ့တူနှစ်ဒေါ်လေးလို့အခေါ်ခံနေရပြီ
ค่ะ เป็นเพราะว่ามีหลานชายสองคน หลานสาวหนึ่งคนแล้ว ก็เลยต้องยอมโดนเรียกว่าคุณน้าคุณอาแล้วล่ะ
ဒါဆိုရင်အဖိုးအဖွားတွေကသားသမီးမြေးမြစ်တွေနဲ့အေးမြစ်တွေနဲ့စုံစုံလင်လင်နေရတာပေါ့
ถ้าอย่างนี้ปู่ย่าตายายทั้งหลายก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับลูกๆหลานๆเหลนๆสินะ
တဆွေမျိုးလုံးလဲကျန်းမာအသက်ရှည်ကြတယ်
ญาติพี่น้องทั้งครอบครัวอายุยืนกันด้วย คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ
ประโยคแรกนะคะဆွေမျိုးမောင်နှမတဝမ်းကွဲဘယ်နှစ်ယောက်ရှိပါသလဲခင်ဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า กี่คน มีหรือ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าဆွေမျိုးแปลว่าญาติမောင်နှမแปลว่าพี่น้องတဝမ်းကွဲแปลว่าลูกพี่ลูกน้องเบน่าเบน่าตะเล่เป็นวลีคำถามโดยเอาคำนามใส่ไประหว่างคำเบน่ากับตะเลแปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากี่เย้าเป็นลักษณะนามนับสำหรับบุคคนชีแปลว่ามีป่าเป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวได้คิมยะแปลว่าครับทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဆွေမျိုးမောင်နှမမောင်နှမတဝမ်းကွဲဘယ်နှစ်ယောက်ရှိပါသလဲခင်ဗျ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องมีกี่คนครับ
ประโยคต่อมานะคะအဖေဘက်မှာအကိုတဝမ်းကွဲငါးယောက်နဲ့ငါးယောက်နဲ့အမတဝမ်းကွဲခြောက်ယောက်ရှိပါတယ်ရှင်
แปลตรงจากภาษาเมียนมาได้ว่า ฝ่ายพ่อ ที่ พี่ชาย ลูกพี่ลูกน้อง ห้าคน กับ พี่สาว ลูกพี่ลูกน้อง หก ห้าคน กับ พี่สาว ลูกพี่ลูกน้อง หกคน มี ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่าอเพ แปลว่าพ่อ แบะแปลว่าด้านหรือฝ่าย มาเป็นใช้ในฐานะประธานของประโยค สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าณ ที่ อโกแปลว่าพี่ชาย ตะวุงกเวแปลว่าลูกพี่ลูกน้อง งาแปลว่าห้า เน่แปลว่า เน่แปลว่าและด้วย โดย กับ อาม่าแปลว่าพี่สาว เช่าแปลว่าหก เต เป็นคำลงท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์และตรงตัวได้นะคะ ชิแปลว่าค่ะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า အဖေဘက်မှာအကိုတဝန်းခွဲငါးယောက်နဲ့အမတဝန်းခွဲခြောက်ယောက်ရှိပါတယ်ရှင်
แปลเป็นไทยได้ว่า ถ้ากับพี่สาวหกคนค่ะ
ประโยคต่อมานะคะအမေဘက်မှာကောမောင်နှမတဝန်းခွဲရှိသေးလား
แปลตรงๆได้ว่า ฝ่ายแม่ ที่ นั้นด้วย พี่น้อง ลูกพี่ลูกน้อง น้อง ลูกพี่ลูกน้อง มีอีกด้วยไหม
สถานีวิทยุศึกษา
ในประโยคนี้คำว่าอเม แปลว่าแม่ ก็เป็นคำตามหลังคำนามใช้ในรูปแบบคำถามแปลได้ว่าทั้งสิ่งด้วย เต้แปลว่ายังอีก ล่าเป็นคำถามแปลได้ว่าไหม หรือไม่ หรือเปล่านะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า အမေဘက်မှာကောမောင်နှမတဝန်းခွဲရှိသေးလား
แปลได้ว่า ทางฝั่งคุณแม่ล่ะ มีลูกพี่ลูกน้องด้วยไหม
ประโยคต่อมานะคะ ဟုတ်ကဲ့အမေဘက်မှာတော့အကိုတဝန်းခွဲတယောက်နဲ့အမတဝန်းခွဲနှစ်ယောက်ပဲရှိပါတယ်
แปล ฝ่ายแม่ ที่ นั้น พี่ชาย ลูกพี่ลูกน้อง หนึ่งคน กับ พี่สาว ลูกพี่ลูกน้อง สองคน เท่านั้น มี
ในประโยคนี้คำว่า ฮกเก ฮกเก เป็นคำพูดในการตอบรับประโยค แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ใช่ครับ ใช่ค่ะ ดอเป็นคำที่ใช้ในภาษาพูด เพื่อให้น้ำเสียงของประโยคราบรื่น ไม่สามารถแปลราบรื่น ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ ดิแปลว่าหนึ่ง นี่แปลว่าสอง เป แปลว่าเท่านั้น หรือแค่นั้นนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့အမေဘက်မှာတော့တဝမ်းကွဲနှစ်ယောက်ပဲရှိပါတယ်
แปลเป็นไทยได้ว่า ค่ะ ทางฝั่งคุณแม่นั้นมีลูกพี่ลูกน้องเป็นพี่ชายหนึ่งคน กับพี่สาวสองคนเท่านั้น
ประโยคต่อมานะคะကိုယ့်သားချင်းထဲကလက်ထပ်ပြီးတဲ့သူကို
แปลจากภาษาเมียนมาได้ว่า พี่น้องท้องเดียวกัน ใน คนที่แต่งงานแล้ว นั้นล่ะ มีไหม
ในประโยคนี้คำว่าโกตาจินแปลว่าพี่น้องท้องเดียวกันของตัวอันของตัวเอง เท แปลว่าใน ภายใน หรือข้างใน ก้าเป็นปัจจัยตามหลังคำนามที่เป็นบุคคล ใช้ในฐานะประธานของประโยค แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า จานะประธานของประโยค แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า จาก let แปลว่าแต่งงาน บีแปลว่าเสร็จ เรียบร้อย หรือเสร็จสิ้น เต้เป็นคำขยายคำนาม โดยคำกริยาที่อยู่ข้างหน้าเต้จะขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังเต้แปลได้ว่า ที่ ซึ่ง อัน ตู แปลว่าคนที่กล่าวถึง นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าကိုယ့်သားချင်းထဲသားချင်းထဲကလက်ထပ်ပြီးတဲ့သူကောရှိလား
แปลเป็นไทยได้ว่า ในกลุ่มพี่น้องท้องเดียวกัน มีคนที่แต่งงานแล้วหรือเปล่า คุณผู้ฟังครับ พักสักครู่เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
အမအရင်ကိုအိမ်ထောင်ကျပြီးပါပြီ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ใช่ค่ะ พี่ชายแท้ๆนั้นด้วย พี่สาวแท้ๆนั้นด้วย มีครอบครัวเสร็จแล้ว
ในประโยคนี้คำว่า ในประโยคนี้คำว่า อโกอยิแปลว่าพี่ชายแท้ๆ ก็เป็นคำตามหลังคำนาม ใช้ในรูปแบบคำถาม แปลได้ว่าทั้งสิ่งนี้และสิ่งนั้นด้วย อาม่าอยิแปลอาม่าอยิแปลว่าพี่สาวแท้ๆ เองดาวจ้าแปลว่าได้แต่งงาน หรือมีครอบครัว บีบีแปลว่าเสร็จ เรียบร้อย นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ฮกโก อาม่าอยิงโก เองดาวจ้าบีบาบี
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ค่ะ ทั้งพี่ชายแท้ๆ และพี่สาวแท้ๆ มีครอบครัวแล้ว
ประโยคต่อมานะคะ ดาโซยิน ตู ตูมา ตู ตูมา ยะปีลา
แปลจากภาษาเมียนมาได้ว่า ถ้าอย่างนี้ หลานชาย หลานสาว ได้แล้วหรือไม่
ในประโยคนี้คำว่า ดาโซยิน แปลว่าถ้าเป็นเช่นนั้น มา แปลว่าหลานสาว ย่า แปลว่าได้ หรือได้รับ ปีเป็นคำต่อท้ายคำกริยา แปลว่า แล้ว เพิ่งจะ หรือหยกหยกนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ดาโซยิน อู ตูมา ยาบีลา
แปลเป็นไทยได้ว่า ถ้าอย่างนี้มีหลานแล้วหรือยัง
ประโยคต่อมานะคะ ฮกเก ตูနှစ်ယောက် တူမတယောက် ရပြီးလို့ ဒေါ်လေးလို့ အခေါ်ခံနေ ဒေါ်လေးလို့ အခေါ်ခံနေရပြီ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาได้ว่า ใช่ค่ะ หลานชายสองคน หลานสาวหนึ่งคน ได้แล้ว เพราะว่า คุณน้า คุณอา ว่า ถูกเรียก อยู่ แล้ว
ในประโยคนี้คำว่า นี่ แปลว่าสอง ติ แปลว่าหนึ่ง ยาปี แปลว่าได้ไปแล้ว โล เป็นคำเชื่อมประโยค แปลเชื่อมประโยค แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ว่า ที่ว่า เพราะว่า ดอลลี่ แปลว่า อา หรือน้าผู้หญิง อคอคันยะ แปลว่ามีการถูกเรียก เนสามารถใช้ได้เป็นทั้งคำกริยาหลักและคำกริยาช่วย เมื่อใช้เป็นกริยาช่วยจะขยายคำกริยาหลักว่ากำลังกระทำอยู่ หรือกระทำอยู่เป็นประจำ หรือเกิดขึ้นเสมอ เป็นประจำ หรือเกิดขึ้นเสมอ นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า
สถานีวิทยุศึกษา
ဟုတ်ကဲ့ တူနှစ်ယောက် တူမတစ်ယောက် ရပြီလို့ ဒေါ်လေးလို့အခေါ်ခံနေရ
หนึ่งคนแล้ว ก็เลยต้องยอมโดนเรียกว่า คุณน้า คุณอา แล้วล่ะ
ประโยคต่อมานะคะ ဒါဆိုရင်အဖိုးအဖွားတွေကသားသမီးမြေးမြစ်တွေနဲ့စုံစုံလင်လင်နေရတာပေါ့
แปลจาก
နေရတာပေါ့
แปลจากภาษาเมียนมาได้ว่า ถ้าอย่างนี้ ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ลูกชาย ลูกสาว หลาน เหลน ทั้งหลาย กับ อย่างครบถ้วน ได้อาศัยอยู่ สินะ สินะ
ในประโยคนี้คำว่า ดาโซยินแปลว่าถ้าเป็นเช่นนั้น อโพแปลว่าปูหรือตา อพวาแปลว่าย่าหรือยาย ตุยเป็นคำต่อท้ายคำนายคำนามทั่วไปเพื่อแสดงความเป็นพหูพจน์ของคำนาม ซึ่งจะใช้ในภาษาพูดเท่านั้น จะแปลได้ว่าทั้งหลายบรรดาพวก กะเป็นปัจจัยตามหลังคำนามที่เป็นบุคคลใช้ในฐานะใช้ในฐานะประธานของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ตาตะมีแปลว่าลูกชายลูกสาว เมีแปลว่าหลาน มิแปลว่าเหลน แน่แปลว่าและ ทรงทรงลินลินแปลว่ายังเต็มที่หรือยังครบถ้วน เนยะแปลว่าได้อยู่ ตาป้อเป็นคำสร้อยที่ใช้ในภาษาพูดเท่านั้น เอาไว้ลงท้ายประโยคแปลท้ายประโยคแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าก็แล้วกันสินะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ဒါဆိုရင်အဖိုးအဖွားတွေကသားသမီးမြေးမြစ်တွေနဲ့စုံစုံလင်လင်နေရတာပေါ့
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับลูกๆ หลานๆ เหลนๆ สินะ
ประโยคสุดท้ายนะคะတဆွေမျိုးလုံးလဲကျန်းမာအသက်ရှည်ကြတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ญาติพี่น้องทั้งหมด สุขภาพดี อายุยืนกัน
ในประโยคนี้คำว่าတဆွေမျိုးလုံးแปลว่าญาติทั้งหมด เล่เป็นคำตามหลังคำนามใช้ในรูปแบบบอกเล่าแปลว่าก็ด้วยเหมือนกันก็ด้วยเหมือนกันကျန်းမာแปลว่าสุขภาพดีအသက်ရှည်แปลว่าอายุยืนจะเป็นคำแสดงการกระทำที่เป็นมากกว่าหนึ่งคนจะใช้ตามหลังคำกริยาหลักทบทวนประโยคอีกครั้งว่าတဆွေမျိုးလုံးလဲကျန်းမာအသက်ရှည်ကြတယ်
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ญาติพี่น้องทั้งครอบครัว ก็สุขภาพดี อายุยืนกันด้วย คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนด้วย คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
คำเรียกที่ใช้สำหรับคนในครอบครัวตามบทสนทนาคือญาติพี่น้องแปลเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าဆွေမျိုးဆွေမျိုးลูกพี่ลูกน้องคือตะวงกเวตะวงกเวนะคะเรามาดูตัวอย่างคำอื่นๆในการใช้เรียกคนในครอบครัวว่าหลานๆที่เกิดจากผัวว่าหลานๆที่เกิดจากพี่สาวแท้ๆโตกันหมดแล้วพูดว่าအမအရင်ကရတဲ့တူတူမတွေကကြီးကုန်ပြီအမအရင်ကရတဲ့ကြီးကုန်ပြီพี่ชายแท้ๆยังไม่มีครอบครัวพูดว่าအကိုအရင်ကအိမ်ထောင်မကျသေးဘူးအကိုအရင်ကအိမ်ထောင်မကျသေးဘူးหลานๆทั้งหมดจะร่วมหลานๆทั้งหมดจะร่วมกันกราบไหว้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพูดว่าမြေးတွေအားလုံးကအဖိုးအဖွားကိုကန်တော့ကြမယ်မြေးတွေအားလုံးကအဖိုး
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ဆွေမျိုးမောင်နှမတဝမ်းကွဲဘယ်နှယောက်ရှိပါသလဲခင်ဗျ။
အဖေဘက်မှာအကိုတဝန်းကွဲငါးယောက်နဲ့အမတဝန်းကွဲခြောက်ယောက်ရှိပါတယ်ရှင်
အမေဘက်မှာကောမောင်နှမ
ဘက်မှာတော့အကိုတဝန်းကွဲတစ်ယောက်နဲ့အမတဝန်းကွဲနှစ်ယောက်ပဲရှိပါတယ်
ကိုသားချင်းထဲကလက်ထပ်ပြီးတဲ့သူကောရှိလား
ဟုတ်ကဲ့အကိုအရင်းကောအမအရင်းကောအိမ်ထောင်ကျပြီးပါပြီအမအရင်းကောအိမ်ထောင်ကျပြီးပါပြီ
ဒါဆိုရင်တူတူမရပြီလား
ဟုတ်ကဲ့တူနှစ်ယောက်တူမတစ်ယောက်ရပြီးလို့ဒေါ်လေးလို့အခေါ်ခံနေရပြီ
ဒါဆိုရင်အဖိုးအဖွားတွေကမြေမြစ်တွေနဲ့စုံစုံလင်လင်နေရတာပေါ့
တဆွေမျိုးလုံးလဲကျန်းမာအသက်ရှည်ကြတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตจุนยงจะแพ้กันตาตมียงส่งลงกัน
ကျွန်ယုံတစ်ဖက်ကမ်းသားသမီးယုံစုံလုံးကမ်းแปลตรงว่าเชื่อทาสตาบอดหนึ่งข้างเชื่อลูกๆตาบอดคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือจุนแปลว่าทาสหรือข้ารับใช้หรือลูกน้องโยงแปลว่าเชื่อตะแพะแปลว่าหนึ่งข้างหรือหนึ่งด้านกาแปลว่าตาบอดตาตะมีแปลว่าลูกชายลูกสาวหรือลูกๆส่งแปลว่าคู่โล่งแปลว่าทั้งหมดนะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือเมื่อเรามีความไว้เนื้อเชื่อใจลูกน้องเราก็จะเราก็จะมองเห็นความผิดพลาดของเขาน้อยลงแล้วถ้าเป็นลูกแท้ๆของเราแล้วก็เราจะไว้ใจมากจนมองไม่เห็นความผิดของเขาเลยซึ่งเปรียบเทียบว่าคนเราอาศัยความสัมพันธ์ใกล้ชิดความไว้เนื้อเชื่อใจยิ่งใกล้ชิดมากก็จะยิ่งไว้ใจยิ่งมองไม่เห็นความผิดนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดมาพูดภาษาเมียนมากันเถอะเรื่องครอบครัวตอนที่สามได้หมดลงแล้วนะครับพบกับครอบครัวตอนที่สามได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตุสาหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกลาบาคำยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึก